ได้เห็ดมาจากบ้านฤดูร้อนค่ะ ไม่ได้ตั้งใจไปเก็บนะ ได้มาไม่ถึง 10 ดอกค่ะ ก็เลยเอามาต้มไว้ ไม่รู้จะทำอะไรต้มไว้ก่อน เคยเขาเรียกอะไรแกงอ่ะ มันไม่ค่อยอร่อยค่ะ หรือว่าเราแกงไม่เป็น ก็เลยกะจะยำ หรือจะทำเป็นซุปเห็ดตำเห็ด ใครมีเมนูอะไรคอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ว่าทำอะไรได้มั่งที่ไม่ใช่แกงค่ะ ต้มไว้เฉยๆ สรุปเห็ดที่ต้มไว้นะคะ เอามาปั่นให้มันละเอียด ว่าจะตำก็คงไม่ไหว ครกเล็กๆ ก็เลยใส่เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็จะเอาไปคั่วอีกทีหนึ่ง ทำเป็นน้ำพริกแห้งๆค่ะ ดูซิว่ามันจะได้ไหม อันนี้ปั่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดนะ เห็ดผึ้งขาดำ เราจะเอาไปคั่วแล้วก็จะปรุงใส่พริก น่าจะพอดีแล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกเห็ดนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงเหมือนเราตำนั่นแหละค่ะ แต่เราเอามาคั่ว ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำมะขามลงไป เราจะคั่วให้มันแห้งๆหน่อย กลายเป็นพริกเห็ดค่ะ น้ำพริกเห็ด สูตรนี้คิดเองนะคะ ถ้ากินไม่ได้ก็ทิ้งไป เพราะเราไม่อยากเก็บไว้ในช่องฟรีซมันเยอะแล้ว ก็เอามาทำเป็นน้ำพริก น้ำพริกเห็ด ชิมแล้วดูแล้วนะคะ รสชาติมันได้เลยอ่ะ ทำละเอียด เอาเครื่องอะแทนครก แล้วก็มาคั่วใส่ปลาร้าใส่น้ำมันมะขาม เอ้ย ใส่มะขาม ใส่พริก ใส่เหมือนที่เราตำนั่นแหละค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ ถ้าใครมีผงชูรสก็ใส่ผงชูรส อันนี้ใส่น้ำมะขามลงไปมันก็เลยกลมกล่อม เราก็คั่วกินกับข้าวเหนียวได้ กินกับผักต้มได้ ต้มผักนึ่งผักได้นะคะ รสชาติพอดีเลยนะคะ สีอย่างนี้เผ็ดนะคะ พริกเผ็ดมาก เอาพริกผงใส่ มันกินไม่ทันก็น่าจะใส่โหลแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้กลัวมันขึ้นราด้วยแหละ ปั่นแทนตำนะคะ ใครมีเห็ดผึ้งเยอะๆนะคะ เอามาต้มก่อน แล้วก็ค่อยเอามาปั่น แล้วก็มาทำเป็นน้ำพริก ก็ใส่เครื่องเหมือนน้ำพริกเราทั่วไปนี่แหละ ถ้ามีปลาร้าสับก็สับลงไปก็น่าจะอร่อยนะ รสชาติใช้ได้ค่ะ ชอบ เห็ดมันมีประโยชน์มาก อันนี้เห็ดนี้ไม่ได้เก็บรวมนะคะ เก็บชนิดเดียว ส่วนตัวเพิ่งมากินเห็ดปีนี้นะคะ ที่เก็บเอง ที่เก็บจากป่าธรรมชาติ เพิ่งเป็นปีแรกในการกินเห็ด เพราะไม่กล้ากินค่ะ ต้องศึกษามาหลายปีแล้วนะ ก็ไม่กล้ากิน กลัวธาตุเราไม่เข้ากับเห็ดบางชนิดก็เลย กล้าที่จะกินเห็ดชนิดนี้ เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ อร่อยค่ะทุกคนลองนะคะ ใครมีเห็ดเยอะๆ ถ้าใครอยากตำก็ตำเอาถ้ามีครกใหญ่ๆ